ลาบเป็ด
นอนก้อนเลือดบัจจรัด ก็เลยเลี้ยววงตาย
ยัง
ก็ไม่ลืมบ้าน
อืม
ข้างเคียง
ลืมเมียงเฮ็ดแอวนอน
กูยังไม่ทันได้พักติ้วกูเอาพักติ้วใส่กัน
<laughs> มีผักติ้วพร้อมบ่
เออ เขาเก็บมาแม่พักติ้ว
ครับโอ้ขอบคุณครับ
โอ้ยพักติ้ว
เป็นอย่าง
อย่างดีเลย
กินข้าวเยอะ
ลืมบ่ลืมบ่บีมาเอา
นี่อันนึง
ตำบักหุ่งครับ
โอ้ยอย่าว่าเรื่องมากเขานะ
<laughs>
ดีทุกอย่างบ่
จักแล้วบีมา ซื้อน้องพรมาใส่เนี่ย
อืม
น้องมันดีน้องคน
ถ่ายวิดีโอตอนพ่อใหญ่คนลาบเป็ดไว้เด้อเดี๋ยวพ่อใหญ่
ทุกคนน้ำปลา
น้ำปลาบ่ครับ
อันนี้น้ำปลา
อันนี้ครับ
มากินข้าวไหมลูก
อืม
บ่แดดใช้น้อยแล้วเอาลาบ
ใส่ปลาแดกน้ำบ่
ที่ป่ะที่ป่ะ
ปลาแดกปลาแดกเฮาเหลือบ่
มาจังไง บ่เห็นดี
นั่นครับ
โอ้นี่เรืออยู่เรืออยู่ใส่รถโอ้ยควันตูดแต่
บ่บ่บ่แม่น
บ่แม่น
ธรรมดา
พูดเด้พูดเด้
นู่นนี่นู่นนู่นนู่นครับควันนู่นว่าดีเลย
โอ้
อันนี้ก็แซ่บคือกัน
ผมผม
ทีนี้พรเนี่ยสุดยอดแล้ว
หรือไง เผ็ดเหรอลูก
ลาบเป็ดเทพ อืมแนวมันแซ่บเนาะ
ตำหุ้งมันมาเรียหลายเถอะ นกกินบ่ตำมาคุ้งแซ่บมื้อนี้เว้ยกินแล้วเนาะนี่เลยน้องคนกินแบบนั้นนะ
กินข้าวป่าครับมื้อนี้ น้าติดบ้าน <laughs> น้าติดบ้านก็สิส่ำเข้าป่าเข้าบ้านเนี่ยส่ำกันเด้เนาะ
ปลาของปลา
เอาข้าวไหมอะตรงนั้นอะ
ปลาไปนั่งสูงกับปลา
<laughs>
โอ้ปลาอย่างเย็นนี่ปลาอย่าง
อุ้ยหอมหอมห่วยๆ
อืม ผมผมปาดไปปาดเนี่ย
เรียบร้อยบ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่อั่นเราเราปั้นบีบเลยดิ ลองลองชิมเบิ่งก่อนนะครับเทื่อมันสมแล้วเพราะว่าอั่นพ่อใหญ่เพิ่นนั่น คั้นบักนาวเนาะพ่อใหญ่เนาะ เทื่อมันสิสมโพด แต่ว่ามันถูกกลิ่นหอมบักนาวอยู่ผมว่า
กลางคืนคือกันของน้อย
พ่อใหญ่ชิมเบิ่งครับอั่นบ่แม่นสิไคแล้วบ่
เห็นแก่โตบ่เขาเจ้าว่า เนี่ยนอนบ่เมียงรักงานยาก
จางอยู่บ่ครับขาดบักนาวบ่
รู้พอแล้ว
บักนาว <laughs> ขาดแต่เค็มติ
อืม
อืม นี่ครับ ลาบเป็ดแซ่บๆครับมื้อนี้ สวัสดีครับ